Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องก้องล่า Bikers อีกแล้ว ครับวันนี้ก็ <coughs> เป็นหวัดนิดนึงเสียงอาจจะไม่ค่อยดี เย็ดโอ้มองไม่ทันช่างมันเถอะมันไกล เมื่อกี้CBR 650 นะ วันนี้ ผมก็จะมารีวิวรถตัวเองบ้างนะ ไม่มีใครขอมาจะรีวิวเอง อ่ะหลายคนอาจจะสงสัยดูคลิปผมแล้วอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเฮียนี่แม่งไปรีวิวรถคนอื่นอ่ะมันขับรถรุ่นอะไรวะ วันนี้ก็ จะมารีวิวเลย ก็ตอนนี้ก็รีวิวรอน้องแล้วกัน เบเกอร์อีสานนะ มันจะมาหาผม มันบอกว่ากำลังออกมาไม่รู้ว่ามันจะออกมาตอนไหน อ่ะก็รีวิวคร่าวๆก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เป็น ครอบหน้า R6 นะครับผมของ OR6D นะครับผมนี่ครับ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะจ่ายเอง ราคาก็600ถึง700นี่แหละครับก็ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็เป็นอุดกระจก นะครับผมของ อะไรวะ โอะไรโบย่าอะไรอย่างใช่ไหมวะไม่ใช่โบย่ามันของอะไรวะอ่ะใครที่อ่านออกก็อ่านให้หน่อยนะครับ นี่แหละอันนี้แหละ นะครับผม ก็เป็นรถผมก็เป็นปี 2019 แหละ2019 2020 เป็น ลายของ มอนเตอร์ หรือว่า อ่านอีกชื่อนึงก็อ่านว่า ช่างมันเถอะอ่านไม่ออก <laughs> นี่นะครับ ผมก็ใส่เป็นท่อ อาคา ปลายดาบนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าสติกเกอร์มันไปไหน มันอยู่ในกระเป๋าผมเนี่ย นี่นะครับก็เป็นอาคา <laughs> ได้มาราคาก็ 1,000 บาทนะ พร้อมคออันนี้ผมไปทำคอมาใหม่ ไล่เป็นคอ2 นิ้วแต่ว่า เป็นคอเดิมนะนี่ ขยายออกมา ให้มันเป็น2 นิ้ว ครับก็มีอะไรวะ แล้วก็มี ท้ายสั้นนะ ท้ายสั้นพับได้ ก็ประมาณนี้โอ้ยโดนมือ ก็เวลาขี่ก็เปิดออกนะแต่ว่าเวลาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอผมก็จะเก็บไว้ อันนี้ก็เป็น ไฟเลี้ยวตาแมว นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ว่ามันเป็นยังไง ก็ มันก็จะประมาณนี้ แสบๆตาเลยแหละคนดูข้างหลังอ่ะ นี่ก็เป็นจอ เดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่ ปั๊บ ก็คันนี้ผมก็เอาไปล้มมานะ นี่ ก็จะมีรอยแตกอยู่ตรงนี้ เล็กๆน้อยๆตรงนี้เป็นที่จริงมันขึ้นสนิมแหละเอาไปทำสี นี่ก็รอยล้มของผมนะที่ยังลงเรืออยู่แล้วก็มีตรงแฮนด์ ที่ยังล้มเอ้ยไม่ใช่ที่ยังล้มดิที่ล้มมาแล้ว ก็จะมีตรงนี้ ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนหรอกมันเล็กๆน้อยๆเราไม่ได้ซีเรียส นะ รถก็เพิ่งล้างไปก็ขับกลับบ้าน ก็สกปรกหมดแล้ว ผมก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะครับผมก็ยังไม่มีตังค์ ที่จะแต่ง แล้วหลังก็ไปเหยียบตะปูมา คลิปนี้ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะ ส่วนสติกเกอร์ก็มีของ ดีๆซูเปอร์ไบค์นะครับผมร้านพี่แจ็คนะครับผม นี่ก็เป็นเพจนะครับฝากเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะ เพจผมก็ก้องล่า Bikers นะครับผมใน Facebook พิมพ์เข้าไปเลย ตอนนี้คนติดตามก็อยู่ประมาณ9คนเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิดนะ ช่องผมก็ มีผู้ติดตามแค่25คนเอง ก็ฝากเข้าไปกดใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยละกัน นะครับ ไม่มีอะไรรีวิวแล้วอ่ะ ก็นี่แหละประมาณนี้ <laughs> อันนี้ก็ซื้อสติกเกอร์มาติดใหม่นะ เพราะว่า มันต้องซื้อมาติดอ่ะมันเป็นลายพิเศษมันต้องสั่งมาติดต่างหากผมก็สั่งมาติดนะ ถามว่ามันสวยไหมก็นะดูภาพรวมๆแล้วกัน เนี่ยหน้ามันก็จะแหลมๆหน่อย นิดนึง ส่วนท่ออะให้ดูเลยแล้วกันมันจะเป็นคอแบบเนี้ย สุกอะตรงคอบอมเดิม ไล่ขึ้นมาป๊าบป๊าบ แล้วก็มันจะเป็น มันดูไม่ได้ว่ะ นั่นแหละมันจะให้สุบ เขาเรียกสุบเลยเลยวะก็แน่นดีนะครับโดยก็ขยับก็แน่นดีนะ เฮ้ย น้ำมันเบรกจะหมดแล้ว สงสัยผ้าเบรกจะหมด มีอะไรอีกวะ ไม่มีอะไรรีวิวเลยวะ ก็ ผมก็ไปเปลี่ยนสเตอร์มา เป็น ข้างหน้า14ข้างหลัง49ของพระอาทิตย์นะครับ แต่ตอนนี้ก็ โซ่ยานอีกแล้วยังไม่ได้ตึงโซ่เลย รถผมก็ลืมให้ดู กิโล ตอนนี้ก็ ขับไป 14,000 15,000ได้แล้วมั้ง ประมาณ 15,000 รถออก4 เดือนนะครับผม 15,000นะครับ ดูครับ 15,000 ก็ชิวๆนะครับขี่ไหว ตอนนี้ก็รีวิวอยู่ปั๊มนะ เสียงอาจจะดังหน่อย นิดนึง ไม่มีอะไรรีวิวเลย อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ของใครวะไม่รู้ มีเขาให้มานะเป็นกลุ่มของ เสือดำหรือเปล่าวะ ช่างมันเถอะอันนี้แหละ ก็กิ่งไว้ตรงนี้ ชิวๆ เดี๋ยวจะลอกแล้ว มันจะหลุดไม่ใช่หรอก ไม่ใช่มันจะ ลอกออกเพราะว่ามันจะหลุด <coughs> ทุกคนอาจจะเห็นหน้าตาผมแล้วนะก็ ไม่ต้องดูหรอกครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วอะ รอมันประมาณ6 นาทีได้กูรีวิวคลิปไป6 นาทีแล้ว ไบเกอร์อีสานมันบอกว่ากำลังออกมาณตอนนี้มันก็ยังไม่เจอมันเลยนะ เดี๋ยวรอไบเกอร์อีสานมาอีก ทีก็เดี๋ยวจะตัดไปให้ดูตอนไบเกอร์อีสานมาเลยนะครับผม โอเคครับไปเลยครับณตอนนี้ก็มันก็มาแล้วนะครับผม นั่งรอไปประมาณ 10-20 นาทีได้ กว่าจะมาได้นะครับ ดู <laughs> โอ้โห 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 มันกำลังจะกลับบ้านนะแต่ว่ามันแวะมาหาผมก่อน ฝากช่องหน่อย
ไบเกอร์อีสานครับ
มึงมาทำอะไรนี่ มึงมาทำอะไร
อยู่ได้2 วันแล้วครับ
โอ้นี่ครับอาวันครับผมเมื่อกี้รีวิวรถผมไปแล้วเนี่ยคันเนี้ยนี่ก็อาวันนะครับผม นี่ก็ดูดิครับ ก็ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเย็ดเข้ใส่ป้ายทะเบียนแล้วนี่หว่า ดูหน้ามัน มึงรู้ไหมคนคอยรอนานชิบหายเลยนี่ รีวิวรถจนไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วเนี่ย ก็เนี่ยครับเป็นรถของน้องไบเกอร์อีสาน ที่เอาไปล้มอุบัติเหตุครั้งใหญ่มาแล้วก็ตูดมันก็จะงอนๆลงแบบนั้นนะครับผมตูดผมก็จะเชิดขึ้น มันก็จะงอนลง นะ มันก็เปลี่ยนมาหมดแล้วอะไรมันแล้วก็นี่นะครับผมเจเสนออยากจะบอกว่ายกลงข้างทางนะครับผม <laughs> แล้วก็มีชิ้นไหนอีกว่าที่แตก ที่คลิปนั้นเลยครับที่ มาพูดคุยกับมันนี่ก็มีชิ้นตรงนี้แตก ก็ยกโหดนะครับมองกล้องอยู่ดีๆครับอยู่ดีๆวูบลงมาอยู่ข้างทางนะครับผม จากนั้นมาเขาก็ไม่ยกอีกเลยนะครับผม ฉันยังไม่ได้ปิดคลิปเลยฉันอัดคลิป เมื่อกี้นี่ หนาวกับหนาว ทุกคนอยู่จังหวัดไหนกันบ้างครับผม ตอนนี้จังหวัดร้อยเอ็ดหนาวแล้วนะครับผม จังหวัดโพไซ มันมีด้วยเหรอวะ มันมีตามอำเภอโพไซมันวะ มันอำเภอมันจังหวัด โอ้บรรยากาศดีมากเลย ก็ อยู่กันสองคน ไหนๆก็มาแล้วพูดปิดคลิปให้หน่อย
ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้องล่า Bikers ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี
บ๊ายบายครับ